ท่านหญิงไอชาได้ตอบกับผู้หญิงคนนั้นว่า สำหรับสิ่งที่เป็น ประเภทสัตว์เนื้อสัตว์ที่พวกเขาได้ทำการเชือด นะครับนะสิ่งเหล่านี้เนี่ยอย่า
สนับสนุนโดยผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองอิมรอนคาร์เซล ครบเครื่องเรื่องรถมือสองบังกายสมายคาร์
หมอยาคลินิก รับรักษาตามตำราแพทย์แผนจีน
นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำ
حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้เราจะมา ฟังเรื่องฮุกุมของศาสนา ซึ่งประเด็นในวันนี้นะครับ เราจะนำเสนอประเด็นเกี่ยวกับ การกิน การรับประทาน สิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็น เนื้อสัตว์หรือ ผักผลไม้ขนมนมเนยต่างๆในวัน ตรุษจีนหรือว่า ในเทศกาลของศาสนาอื่นนะครับ ซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ย นะ ก็มีฮุกุมที่ให้การรองรับอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเราในฐานะพี่น้องมุสลิม เราในฐานะที่อยู่ร่วมกับศาสนาอื่นในสังคมไทยเนี่ยเราก็ต้องรู้ถึงหลักการของศาสนาอิสลามเราและฮุกุมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องนี้ นะครับเพราะว่า ในประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีศาสนาอิสลามมีศาสนาคริสต์มีศาสนาพุทธนะซึ่งเป็นศาสนาที่ส่วนใหญ่ ที่มีอยู่ในประเทศไทยของเราเพราะฉะนั้นแล้ว เรามีเพื่อนมีญาติมีพี่น้อง นะครับมี ทีมงานอะไรต่างๆที่เป็นศาสนาอื่นเนี่ย เวลามีเทศกาลมีตรุษจีนมี งานรื่นเริงต่างๆของพวกเขาเนี่ยอาหารหรือว่าผลไม้ที่เขา นำมาให้เราเนี่ยบางทีก็ผ่านการเซ่นไหว้ นะครับหรือว่าผ่านการทำพิธีกรรมทางศาสนาของพวกเขาซึ่งอาหารเหล่านี้เนี่ยถามว่า พวกเราในฐานะมุสลิมเนี่ยสามารถรับประทานได้ไหม ซึ่งในวันนี้ นะครับกับผมก็จะนำเสนอเรื่องฮุกุม ในการรับประทานสิ่งเหล่านี้นะครับ <coughs> นะครับในลำดับแรกเนี่ยคือ บางทีเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อน นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยกับผมจะทำการแยกแยะถึง2ประเด็นด้วยกันประเด็นแรกเนี่ยก็คืออาหารประเภท เนื้อสัตว์ นะครับประเภทที่2เนี่ยก็คือประเภทพืชผักผลไม้ขนมนมเนยต่างๆนะเมื่ออาหารเหล่านี้เนี่ย ผ่านพิธีกรรมของศาสนาอื่นเราสามารถรับประทานได้ไหมอย่างไร เรื่องนี้เนี่ยนะครับในหนังสือ มุซันนับในหนังสือมุซันนับของอิหม่ามอาบีชัยบะห์ รอฮิมะฮุลลอฮ์นะ ได้บันทึกกล่าวมาไว้ว่า จากท่านกอบุส รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุ ซึ่งเขาได้เล่ามาจากพ่อของเขาว่า อันนาอิมรอตันซะลัตอาอิชะตะรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮากาลัต อินนะลานาอัซรารอนมินันมายูส วะอินนะฮูยะกูนุละฮุมอันอีดู ฟะยุ ดูนะลานา มีผู้หญิงคนหนึ่งได้มาถามท่านหญิงไอชะห์ว่า โอ้ท่านหญิงไอชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮา แท้จริงแล้วฉัน นะมีเพื่อนมีญาตินะที่เป็นชาวมายูซีที่เป็นชาว ศาสนาอื่นนะชาวมายูซีเนี่ยก็คือ ศาสนาที่ทำการบูชาไฟทำการบูชาดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ นะ ผู้หญิงคนนี้ถามว่า ซึ่งพวกเขาเหล่านี้เนี่ยมีวันรื่นเริงของพวกเขาและพวกเขาก็ได้นำอาหารต่างๆ มาเป็นของขวัญให้กับพวกเรา นะดังนั้นเราสามารถ รับประทานได้ไหม นะ ท่านหญิงไอชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาตอบว่าฟะกอลัตอัมมามาซุบิฮาลิซาลิกันยอม ฟะลาตะกูลูวะลากินกูลูมินอัชยาริฮิม นะครับท่านหญิงไอชะห์ได้ตอบกับผู้หญิงคนนั้นว่า สำหรับสิ่งที่เป็น ประเภทสัตว์เนื้อสัตว์ที่พวกเขาได้ทำการเชือด นะครับนะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยอย่ารับประทานเด็ดขาดเพราะอะไรล่ะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่ใช่มุสลิมเพราะว่าการเชือดของพวกเขาเนี่ย ไม่ได้อยู่ในหลักการหรือหลักเกณฑ์ของอิสลามเรานะครับ ส่วน ใน พวกผักผลไม้ ขนมนมเนยอะไรต่างๆเนี่ยจากตัวบทตรงนี้เนี่ยนะฟะกูลูฮูนะครับฟะกูลูฮูนะจงรับประทานเถิดนะถือว่าไม่ผิดแต่อย่างใด นะนี่คืออยู่ในหนังสือ มุสนับของท่านอิหม่ามอบีชัยบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ นะครับอยู่ในหมายเลข 24856นะครับนะ24856และในรายงานต่อมาเนี่ย มีสายรายงานมาจากท่านอบูบัสซัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่า แท้จริงเขามีเพื่อนบ้าน ที่เป็นชาวมายูซีที่เป็น พวกบูชาไฟพวกต่างศาสนิก โดยปกติแล้วเนี่ยพวกเขาเนี่ยนะจะนำของกินจะนำ อาหารมาให้กับครอบครัว ของเราอยู่เสมอ นะหลังจากที่อาหารเหล่านั้นได้ผ่านพิธีกรรมของพวกเขาแล้ว นะ ด้วยเหตุนี้แหละ นะท่านอิหมัมนะท่านอบูบัสซัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุ จะตระหนักและก็ให้ความสำคัญพิเศษโดยคำชับต่อครอบครัวของเขาอยู่เสมอว่า มากานามินฟากิฮะตินฟะกุลูฮูวะมากานามินไกริซาลิกฟะรุดดูฮู หากสิ่งดังกล่าวที่เพื่อนฝูงหรือว่าญาติต่างศาสนิกเนี่ย นะที่เป็นชาวมายูซี นะครับ นำอาหารมาให้กับครอบครัวเรานะเราสามารถกินได้หากอาหารเหล่านั้นเป็นพวกผักผลไม้หรือขนม นมเนย นะแต่หากเป็นอาหารที่นอกเหนือจากนั้นอย่างเช่นอาหารพวก เนื้อสัตว์อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เนี่ยคือเรานะไม่ควรรับเพราะ การเชือดของเขาเนี่ยถือว่ายังไม่ได้อยู่ในหลักการของอิสลามนะเพราะพวกเขาไม่ได้เป็นมุสลิมนะครับ อันนี้ก็อยู่ในหนังสือมุศนัฟของอิบนุอบีชัยบะห์ นะในหมายเลข24857นะครับนะอยู่ในเล่มเดียวกัน นะ ดังนั้นจากสองหลักการที่ครับผมได้นำเสนอไป นะผิวเผินแล้วเนี่ย ถ้าเราแยกให้เห็นอย่างชัดๆเนี่ยก็คือเราสามารถรับประทานได้ ในอาหารประเภทนะผักผลไม้ขนมนมเนยอันนี้คือไม่มีปัญหาหรือจะเป็นน้ำแดงน้ำโค้กหรือว่าน้ำส้มนะ ถือว่าไม่มีปัญหาจากตัวบทที่กระผมได้นำเสนอไปตะกี้ทั้งสอง นะ ดังนั้น นะครับ ต่อไปนะ <coughs> ในฟัตวาอิสลามตามตอบเนี่ยก็มีรายละเอียดเหมือนกันที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะลาฮารจาอะลันมุสลิมฟินอักลิมินตุอามิไกรินมุสลิมีน มินันอัลบาน นะวันฮัดรอต วัลคอดรวาตวันฟาวากิฮ์วัลบุกุลวะกัยริซาลิกามินอันวาอินอัตอิมะห์ นะเราสามารถรับประทานได้ไม่ถือว่าเป็นบาปนะไม่ว่าจะเป็นพวกผัก ต่างๆผลไม้นานาชนิดหรือว่าพวกผักต้มอะไรต่างๆนะหรือว่า ผลไม้กระป๋องเราสามารถรับประทานได้ถึงแม้ว่าผ่านกระบวนการหรือว่าผ่าน พิธีกรรมของพวกเขาแล้วก็ตามนะครับเราอย่าเสียมารยาทเมื่อเขานำผักผลไม้มาให้เราเนี่ยเราก็รับเอาไว้เพราะ ตราบใดที่อาหารเหล่านี้เนี่ยยังไม่มีนายิสไม่มีสิ่งสกปรกติดอยู่เนี่ยเราสามารถ รับและนำมารับประทานได้ปกติเพราะอะไรล่ะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะฮาลาล บิซาติฮีถือว่าตัวตนของมันเนี่ยฮาลาล นะครับไม่ได้ผิดต่อหลักการแต่อย่างใดนะถ้าสมมุติว่ามีนายิสติดอยู่หรือว่ามี อะไรล่ะ นะเราก็นำมาล้างได้ นะครับเรานำมาล้างทำความสะอาดปกติแล้วเราก็สามารถนำมารับประทานได้ ไม่ได้ทำให้สภาพของผลไม้หรือว่าขนม เหล่านี้เนี่ย เปลี่ยนสภาพแต่อย่างใดนะอัลอัสลูฟีฮะอัลฮิลลูนะฐานเดิมของสิ่งเหล่านี้เนี่ยถือว่าฮาลาลนะครับนะไม่ได้ขัดต่อหลักการแต่อย่างใด นะหลักฐานนะก็มีเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือ อันญามิลิอะฮกามินกุรอานนะ ท่านอิหม่ามกุรตุบีได้กล่าวว่าวะลาบะซาบิอักลีตออามิน นะ มันลากิตาบะละฮูกัลมุชริกีน วะอาบะดะติลเอาซานมาลัมยะกุนมินซาบาอิฮิมนะครับนะถือว่าไม่เป็นอะไรสามารถรับประทานได้อาหารของบุคคลที่ไม่ใช่อะห์ลีกิตับ นะครับอย่างเช่นคนมุชริกีนนะคนต่างศาสนิกกับเรา นะ คน ที่ไม่ใช่อยู่ในอิสลามเนี่ยตราบใดที่อาหารนั้นมันไม่ใช่อาหารประเภท เนื้อสัตว์นะครับเราสามารถรับประทานได้นะเพราะ ฐานเดิมของอาหารเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ฮาลาลนะ ถึงแม้ว่าจะผ่านพิธีกรรมของเขาก็ไม่ได้ทำให้อาหารเหล่านี้เปลี่ยนสภาพเป็นอย่างอื่นแต่อย่างใดนะครับ นะดังนั้น <coughs> เมื่อเราเข้าใจถึงหลักการนี้แล้วนะอินชาอัลลอฮ์ นะครับกระผมคิดว่า นะทุกๆท่านคงจะวางตัววางตนนะอย่างมีความสุขในการอยู่ร่วม สังคมพหุวัฒนธรรมหรือว่าสังคมร่วมที่เรามีพรรคพวกเพื่อนฝูงต่างศาสนิกในสังคม นั้นๆนะครับทีนี้นะ ต่อไปนะอีกเรื่องหนึ่งก็คือมีคำถามเหมือนกันก็ถามว่าแล้วอั่งเปาล่ะ นะครับเราสามารถรับได้ไหม นะเมื่อ เพื่อน ต่างศาสนิกนะในวันตรุษจีนแบบนี้แหละที่จะถึงเนี่ย นะมีคนเอาอั่งเปามาให้เราเนี่ยเราในฐานะมุสลิมเราสามารถรับได้ไหม นะ เรื่องนี้เนี่ยก็คือกระผมจะยก ตั้งเอาไว้สองข้อ นะจะรับได้หรือไม่ได้เนี่ยก็คือเราต้องพิจารณาถึงสองข้อดังนี้ นะครับ หนึ่งการให้อั่งเปาของพี่น้อง นะชาวคริสเตียนเนี่ยที่ให้กับพี่น้องมุสลิมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นให้ในฐานะญาติเพื่อนฝูงหรือว่าคนที่อยู่ในชุมชนเดียวกัน เรามุสลิมเนี่ยเรารับได้ไหมนะแน่นอนนะบรรดาอุลามะของเราได้ตอบมาไว้ว่าสามารถรับได้ นะครับมิหนำซ้ำท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ตะฮาดา ตะฮาบูนะครับการให้ของฮะดียะห์การให้ของขวัญซึ่งกันและกันเนี่ย ถือเป็นการแสดงถึงความรัก ที่งดงามที่สวยงามนั่นเอง นะศิลาฮุนมะฮับบะห์นะเป็นอาวุธที่ทำให้เกิดความรักนี่แหละคือการให้ของขวัญการให้ของ จำรวย นะซึ่งกันและกันถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเจ้าศาสนาอื่นสักทีก็ตามนะครับ ดังนั้นลำดับแรกเนี่ยที่เราจะรับได้เนี่ยคือหนึ่งไม่เป็นการสนับสนุนมะซียะห์ นะครับนะการให้ของเขาเนี่ยและก็การรับของเราเนี่ยไม่เป็นการสนับสนุนมะซียะห์นะเราอยู่ที่บ้านเขานำมาให้เราก็รับปกตินะไม่ใช่ว่าเราต้องไปทำพิธีกรรมกับเขาก่อนแล้วเขา ให้แล้วเรารับถ้าแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการสนับสนุนมะซียะห์ตะอาวานูอะลัล บิรริ วัตตักวาวะลาตะอาวานูอะลัลอิสมีวัลอุดวานนะครับนะเราอย่าสนับสนุนในเรื่องที่เป็นมะซียะห์เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่ชอบแล้วก็ข้อ2ก็คือการรับของเราเนี่ยไม่ทำให้อิสลามของเราเนี่ยตกต่ำไม่ทำให้อิสลามของเราเนี่ยเสื่อมเสีย นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว โดยปกติแล้วเวลาพี่น้อง ชาวคริสเตียนพี่น้องที่ต่างศาสนากับเราโดยเฉพาะพี่น้องคริสต์เนี่ยเวลาเขาจะให้เนี่ยเขาก็ ให้ด้วยใจเสน่หาเขาก็ให้ด้วยใจบริสุทธิ์ต่อเราเพราะฉะนั้นแล้วเราจงรับเถิดนะไม่ได้ทำให้ เรื่องอื่นๆที่เราดำเนินการอยู่เนี่ยเสียหายแต่อย่างใดนะครับหวังว่านะทุกๆท่านนะคงจะเข้าใจในประเด็นนี้และนำไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้อง นะครับอินชาอัลลอฮ์นะในโอกาสต่อไปเราก็จะได้พบ กับนะประเด็นอื่นๆอีกฮาซาวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله.